Take me home.
สวัสดีเพื่อนๆคนรักหนังทุกคนครับ ใครไปดู Superman มันแล้วบ้าง แล้วไปดูมากันสนุกหรือเปล่า ส่วนตัวผมว่านี่คือหนังเปิดจักรวาล DC ที่สง่างามอย่างสมเกียรติซูเปอร์ฮีโร่อันดับหนึ่ง ทุกอย่างกลมกล่อมและลงตัวมาก ในคลิปนี้ครับผมจะมาชวนเพื่อนๆพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจที่หนังโยนเข้ามา แล้วก็มีโอกาสใช้ต่อในอนาคต ต้องบอกแบบนี้ว่าผมไม่ใช่แฟน comics หรือว่าทำการบ้านมาดีเวอร์ ผมก็คนดูหนังธรรมดานี่แหละครับ ไม่ใช่แฟนเดนไตอะไร งั้นเราก็มาเริ่มคุยกันเลยดีกว่า แล้วก็คลิปนี้ขออนุญาตไม่พูดถึงประเด็นเสียงพากย์ไทยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเนื้อหาของเราอยู่แล้ว คงไม่ต้องโยงไปถึงแล้วก็ดึงมาเหยียบย่ำกันเนาะ และแน่นอนนะ จะมาคุยกันหลังดูหนังจบแบบนี้มันมีสปอยแน่ๆ ใครที่กลัวโดนสปอยครับปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลย
I cleaned your boots. I'll go get 'em for you.
เข้าเลยแล้วกันครับ ประเด็นแรกที่น่าสนใจหลังจากที่ดูจบก็คือ Justice Gang ครับ ชื่อนี้ไม่ใช่ชื่ออย่างเป็นทางการของกลุ่มฮีโร่ที่รวมตัวกันเพื่อปกป้องเมืองและโลกเมื่อเจอกับภัยคุกคาม ซึ่งสมาชิกที่มีแน่ๆตอนนี้ที่เราได้เห็นใน Superman ก็คือ Mr. Terrific Green Lantern Guy Gardner และฮีโร่สาวครับ Hawkgirl เราจะได้เห็นในหนังด้วยนะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเพิ่งจะสร้าง Hall of Justice กันด้วย เพิ่งจะเขียนชื่อของเพิ่งจะลง ยังไม่ทันได้จัดวางตะเตรียมอะไรทั้งนั้น ตัวละคร Superman ครับเหมือนจะอยู่ในกลุ่มใช่ไหมแต่ก็ยังไม่ใช่นะ เขายังคงทำหน้าที่เป็นฮีโร่ของชาวเมืองด้วยการทำอะไรแบบตัวคนเดียว แบกรับไว้คนเดียว แต่ก็ถือว่าเข้าใจได้ เพราะว่าชายคนนี้เพิ่งจะเป็นฮีโร่ได้แค่ 3 ปีเท่านั้น ประสบการณ์ความหนักอึ้งของภาระยังถูก manage แบบผิดที่ผิดทางอยู่ แต่แน่นอนว่าในอนาคต Superman จะกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกของทีม และไอ้คำว่า Justice Gang เนี่ยมันจะถูกปรับให้กลายเป็น Justice League แต่ว่าจะปรับตอนไหนก็อาจจะต้องรอการปรากฏตัวของแบทแมนหรือเปล่า เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อทีมและรวบรวมสมาชิกอย่างเป็นทางการ หรือว่าหนังจะบิดครับใช้ชื่อนี้ยาวๆ ส่วน Justice League ก็มีแยกไปเลย อันนี้ก็น่าสนใจดี แล้วอีกอย่างก็คือช่วงท้ายเรื่องเนี่ย เราจะได้เห็นอย่าง Metamorpho เข้ากลุ่มด้วย ด้วยเหตุผลที่ว่ากายการ์ดเนอร์เนี่ยรับเขาเข้ามาครับ เพราะว่าเขาเนี่ยชื่นชมแล้วก็ชอบชื่อแก๊งเฉมๆ เรื่องต่อมาคือ Pocket Universe ช่องว่างของจักรวาลที่ถูกสร้างขึ้นโดย Lex Luthor ในหนังเนี่ยมีการให้ข้อมูลครับว่านี่คือจักรวาลที่ถูกสร้างขึ้นผ่านการจำลอง อยู่ตรงกลางแบบเป๊ะๆ เพราะถ้าคำนวณพลาดนิดเดียวการสร้าง Pocket Universe จะส่งผลอันตรายต่อรอยแยกเอามากๆ และทำให้โลกถึงจุดดับสูญได้เลยทีเดียว ซึ่งด้วยที่มันอยู่ตรงกลางแบบนี้ที่เองเลยทำให้ Pocket Universe เป็นเหมือนสะพานเชื่อมครับ เราเลยจะได้เห็นเวลาที่ตัวละครของฝั่ง Lex Luthor เข้ามาใช้ประตูข้ามไปข้ามมา เหมือนกับประตูวาร์ปอะไรแบบนั้น ในช่วงท้ายเราจะได้เห็นการแสดงพลังของมัน ว่าถ้าเราควบคุมไม่ได้ มันก็พร้อมที่จะฉีกโลกเป็น2ซีกได้เลย แต่สุดท้ายก็โดนหยุดเอาไว้นะ หยุดในที่นี้ก็คือปิดเอาไว้นะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะหายไป นี่แหละคือสิ่งที่มันน่าสนใจ มันเหมือนจักรวาลลิ้นชักครับที่จะถูกเปิดมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ และที่สำคัญรอยแยกที่ Pocket Universe สร้างขึ้น มันได้ดูดอัลตร้าแมนร่างโคลนชั่วของ superman ลงไปด้วย ก็ถือว่าเป็นการเอาไปฟาร์มความแค้นนะ เพิ่มสมองให้มันกลับมาพร้อมกับความโหดที่ยิ่งกว่า แล้วก็มาซัดกับ superman ในอนาคต เรื่องน่าคุยที่ 3 ก็คือคริปโตและเจ้าของที่แท้จริง เจ้าหมาซูเปอร์ด็อกเหนือการควบคุมตัวนี้คริปโตคือหมาจากดาวคริปตันครับ ถ้าอ้างอิงจากการ์ตูนนะ มันเป็นหมาของคลาร์กนี่แหละ ไม่ได้ถูกรับเลี้ยงอะไร พลังของน้องก็น่าสนใจนะ ซึ่ง superman เวอร์ชันเนี้ยเป็นเรื่องแรกๆเลยเผลอๆเป็นเรื่องแรกเลยแหละ ที่เอาซูเปอร์ด็อกมาใส่ในหนังแถมยังทำได้ดีอีกต่างหาก เป็นคู่หูแบบชวนปวดหัวนะ ควบคุมยากอะไรแบบนี้ แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือการปรากฏตัวของซูเปอร์เกิร์ลครับ ที่รับบทโดยมิลลี่อัลคอกตอนเธอโผล่มาคือเซอร์ไพรส์มากนะ เพราะว่าค่ายเนี่ยปิดข่าวมิดมาก พอออกมาจริงมันก็เลยแบบ โอ้เซอร์ไพรส์จริงๆ ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ว่าเธอเนี่ยเล่นเป็นอะไรอะเธอเล่นเป็นเรดีนาทาร์แกเรียนใน House of Dragon ซึ่งตอนที่เราได้เห็นเธอในชุดฮีโร่ซูเปอร์เกิร์ลเนี่ยก็ถือว่าผ่านเลย ลุคมีความ party girl นะ สายเมาสายตี้ ตัวละครคาร่าซอเอลหรือว่าซูเปอร์เกิร์ลตัวนี้มันเป็นเจ้าของหมาคริปโต มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคริปโตเวอร์ชันนี้เนี่ยมันดื้อจัง เพราะเจ้าของมันขาดการอบรมครับหมามันเลยพานมึนไปด้วย มันจะมี dialogue แบบว่าเธอชอบไปบาร์ต่างดาว เพราะว่าแสงอาทิตย์ที่โลกมันทำให้ชาวคริปตันเนี่ยเมาเหล้าไม่ได้ <laughs> กินบนโลกคอแข็งซะด้วยโปรเจกต์ Supergirl ครับจะถูกกำกับโดยเครก กิลเลสปีวางกำหนดฉายไว้ปี 2026 ครับ ต่อมาก็คือการเปิดเฟส DC Universe ด้วยชื่อเฟสว่า God and Monster นี่คือชื่อของเฟสอันยิ่งใหญ่ที่หนังบอกกับเราตรงๆเลยว่านี่คือช่วงเวลาแห่ง God and Monster โดยเฟสนี้เนี่ยจะมีเป้าหมายเพื่อ setting ความยิ่งใหญ่ของ DC ครับ ให้เรารับรู้สเกลพลังโดยรวมของตัวละครแต่ละตัวว่ามันไม่ได้มีพลัง MVP กันเกินไปนะ ทุกตัวเนี่ยมันเก่งและสเกลพลังมันก็เก่งเหมือนกัน พอมาปะทะกันเนี่ยมันจะต้องสูสีมาก และธีมของเฟสนี้ครับจะเน้นไปที่การพาเราไปสำรวจตัวละครที่มีพลังเหนือมนุษย์หรือว่าฝั่ง God กับตัวละครที่ถูกมองว่าเป็นสัตว์ประหลาดหรือว่า monster ชวนตั้งคำถามครับว่าเทพเจ้าสำหรับหลายคนเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนอสูรกายสำหรับบางคนได้เหมือนกัน ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยที่หนังเปิดเฟสมาแบบนี้ คาดหวังว่าอนาคตจะสดใสนะครับ และประเด็นต่อมาที่จะมาแน่ๆครับก็คือ Lanterns หนึ่งในตัวละครที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนคิดว่าจะได้เห็นบทอย่างกายการ์ดเนอร์เยอะในหนังเรื่องนี้ในฐานะของ Lantern แต่ก็ต้องเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าเจมส์กันเนี่ยเลือกที่จะดัน Mr. Terrific มากกว่า ซึ่งก็ทำออกมาได้เท่แย่งซีนกายการ์ดเนอร์อีกต่างหากแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นเขาและ Lantern อีกแน่ๆในซีรีส์อย่าง Lanterns แยกที่เข้าฉายใน HBO Max ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่นานครับก็ได้มีข่าวออกมาว่ากายเนี่ยจะกลับมาอีก และจะกวนตีนกว่าเดิมแน่ๆ และนอกจากกายเราก็จะได้เห็นผู้ใช้แหวนคนอื่นด้วย นั่นก็คือตัวละครอย่างฮาวจอร์แดนและจอห์นสจวตใครได้เป็นแฟนการ์ตูนแล้วชอบฮีโร่แหวนมหัศจรรย์คนนี้ก็เตรียมตัวทั้งตลกปกฮาได้เลย โดยฮาวจอร์แดนจะรับบทโดยคายแชนเดอร์และจอห์นสจวตก็จะรับบทโดยแอรอนปีแอร์
Quit messing around.
I'm not messing around. I'm doing important stuff.
และนี่ก็คือประเด็นทั้งหมดที่ผมอยากชวนเพื่อนๆคุยหลังจากดู Superman จบ เพื่อนๆคนไหนชอบประเด็นไหนบ้างครับ คาดหวังกับ Justice League มากแค่ไหนในอนาคต อยากเห็นเร็วๆหรือว่าไม่รีบค่อยๆสร้างกันไปเอาให้แข็งแรงก่อน หรือว่าตอนนี้อยากดูซูเปอร์เกิร์ลมากกว่า คุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วชอบหรือไม่ชอบหนังบอกกันด้วยนะ ก่อนจากกันไปก่อนจะจบคลิปนี้ครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนังฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์เพื่อเพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนังและกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอเกี่ยวกับภาพยนตร์แบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ